วันนี้น้องๆค่ะวันนี้ได้มาเดินพรมแดงใช่ไหมมาเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงาน
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับพวกเราทั้ง4คนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ถ่ายนิตยสารกับทาง MeU ไปแล้วแล้วก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเหมือนเป็น grand opening ของทางนิตยสารเลยก็ดีใจมากที่ทาง MeU เชิญเรามาครับ
ครับผม
เตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
วันนี้เตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมโชว์เล็กๆน้อยๆมาครับให้กับทุกคนได้ชมครับ
งานใหญ่นะวีโชว์เล็กน้อยหรอ
โชว์เล็กแต่ว่าจัดเต็มครับ
มันโต้
ไปได้ดีคุณไปได้ดี
ค่ะเราสองคนล่ะคะเป็นไง
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเราต้องเรียกว่าเราทั้ง4คนเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับ MeU มาแล้วครับผมถ่าย magazine เลยครับผม ครับผมด้วยกันแล้วก็ได้มีโอกาสได้เกียรติเชิญมางานนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับก็
ใช่ผมว่ารู้สึกดีใจเหมือนกันครับผมเพราะว่าเราได้ร่วมถ่ายกับทางนิตยสาร MeU มาอยู่แล้วเนาะแล้วก็วันนี้ที่บอกไปว่ามีโชว์อะไรมา ก็ต้องบอกเลยว่าโชว์สุดพิเศษจากพวกเราทั้งสี่คนไม่เล็กผมบอกเลยว่าไม่เล็ก ไม่เล็กนะ
เอาวิจะเชื่อ โชว์เราเนี่ยเป็นคู่หรือว่าสี่คนเลย
เป็น
สี่คน
เลยครับผม
แต่ว่าก็จะมีทั้ง moment 4คนและ moment คู่ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ
เรียกว่าความหวานไม่แผ่ว
ไม่แผ่วครับ
ตัดขาเลย
สุดตาย
แต่มันจะสู้ในซีรีส์ได้ไหมคะ
สู้ได้ไหมเหรอครับ
อันนี้ต้องให้ทุกคนตัดสินแล้วแหละครับว่าสู้ได้หรือเปล่า
เรียกว่าไม่แพ้กันดีกว่า
ไม่แพ้กัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าสองคู่เนี้ยขอขิงหน่อยสิว่าวันนี้ใครจะหวานกว่ากัน
ผมน่าจะหวานสุดนะเฮ้ยไม่ใช่
เลยเหรอเลยเหรอ
เล่นก็น่าจะ ถ้าถามว่าสู้กันไหมเรา
คนละ feel
คงจะคนละ feel กันมากกว่าเพราะว่าหวานด้วยกันทั้งคู่เนาะเหมือนในซีรีส์เลยครับผม พี่รักสมใจกับพระพายหมายฟ้าเนี่ยก็มีความหวานที่ต่างกัน
แต่พี่รู้ว่าพีชชอบขิงนะ
ขิงหน่อย
บอส
ยังไง
บอสถึงบอสว่าบอสจะหวานที่สุดอะ แต่คู่พี่อะก็น่ารักที่สุดได้เหมือนกันนะ
โอ้ย ไม่เป็นไรคู่พี่น่ารักใช่ไหมแล้วคู่เรายังไง ไปสิ
คู่เราน่ารักกว่า
เฮ้ย
ขิงเลยเป็นไง
เอาเป็นว่าเราคงกิ่งได้เท่านี้ฝากพี่แฟนคลับทุกคนเป็นคนตัดสินใจแล้วกันครับ
ฝากพี่แฟนคลับทุกคนดีกว่า
ซีรีส์เป็นไง part ของเพื่อนเป็นไงบ้างสู้ part เราได้ไหมเพราะ part เรามัน on ไปแล้วเนาะ part ของเพื่อน
ก็จริงๆคือเราเหมือนผมก็อยู่ดูเนาะอยู่เหมือนอยู่ปั่นเทรนอะไรเงี้ยก็ดูแบบเอ้ยทำไมพระพายกับสกายอ่ะน่ารักจัง คือแบบ ถ้าทุกคนเห็นผมทวิตเนี้ยผมก็คือปักเมนแล้ว ไม่ฝั่งเลนกับก็เมนแบบน้องสกายอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนเล่นอยู่กับเพื่อนนี่ก็น่ารักเหมือนกันผมก็ยังพูดอยู่เลยว่าเออทำไมน่ารักจังน่ารักกว่าตอนอยู่กับ ผมอีกใช่
ก็คุณดุไง
อ้าวเหรอโอ้ยผมดูเหรอ
ชอบต้องบอกว่าชอบทั้งสอง part ครับผมมันเป็นความน่ารักที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปครับผมซึ่งคู่นี้ก็จะมีเสน่ห์ของคู่นี้เหมือนกันผมนั่งดูอยู่ผมก็ชอบแบบพี่พีทเล่นแบบได้น่ารักมากเลยฟอร์ดแบบเท่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทวิตเตอร์มัน hot ทุกครั้งที่ on air เลยเป็นยังไงบ้างเราส่องแล้วเป็นยังไงบ้าง
บอกถึงความรู้สึกของ EP สุดท้ายดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็เราขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเสมอที่ทำให้ซีรีส์ของเราเนี่ยเหมือนติดเทรนด์ไม่ว่าจะเทรนด์ในไทยเทรนด์อันดับโลกก็ตามแต่ว่า EP สุดท้ายที่ผ่านมามันเป็นครั้งแรกเลยที่ซีรีส์ของเราติดอันดับ1 worldwide ของโลกครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ เป็น moment ที่แบบว่า ทุกคนในบริษัทคือแบบกรี๊ดออกมาพร้อมกันว่าแบบขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว
ขอ moment ตอนนั้นหน่อยได้ไหม
อุ้ยต้องบอกว่าตอนนั้นอะคือตอนที่แบบ
ตอนนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
พี่จำได้ว่าวันนั้นน่ะฟอร์ดอยู่ข้างล่างแล้วฟอร์ดเป็นคนที่เห็นอันดับหนึ่งก่อนแล้วฟอร์ดวิ่งขึ้นบันไดขึ้นมา
ครับผมเหรอครับได้ดิผมก็ได้มา
ผมอะคือผมได้ยินเสียงว่ามีคนตะโกนว่าเฮ้ยเทรนโลกอันดับหนึ่งแล้วทุกคนก็แบบอู้ดีใจดีใจกันเลยผมหันไปซ้ายปุ๊บผมเห็นเนี่ยคนเนี้ยยืนน้ำตาไหลดีใจ
แต่ก่อนที่จะไป part พิเศษสองคู่เนี้ยเคยเครียดถึงขั้นที่แบบกังวลว่าใน part ของเราแบบเฮ้ยแฟนๆจะสนับสนุนไหมแต่ณวันเนี้ยคู่เราก็โดนสนับสนุนไม่แพ้คู่แรกเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างอันนี้อยากให้พูดจากความรู้สึกในใจเลย
ครับก็รู้สึกขอบคุณครับรู้สึกว่าเอาจริงอ่ะ เราอยากให้ซีรีส์เราทั้งเรื่องนี่แหละไปด้วยกันเพราะว่ารู้สึกว่าทั้งสอง part มันคือเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยเราอยากให้มันไปด้วยกันอยากให้ทุกคน support เราด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยเมื่อถึงวันนี้ทุกคน support เรา เหมือนกันอย่างเงี้ยเราขอบคุณมากๆไม่ใช่แค่พี่แฟนคลับแต่ก็พี่ๆสื่อทุกคนก็ support พวกเราเหมือนกันรู้สึกว่าขอบคุณมากๆจริงเพราะไม่มีพี่สื่อก็ไม่มีใครเสนอข่าวให้พี่แฟนคลับได้เห็น
ใช่ครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าตอนแรกที่ part โนอึลกับบอสจบอะมันมีความกดดันอยู่สูงมากเพราะเหมือนกับว่า น้องทำออกมาได้ดีมาก ดีดีมากๆจนแบบว่าทุกคนให้การต้อนรับแล้วทุกคนให้ความสนใจแต่ว่าพอมาถึง part ผมมันมีความมันมีเหมือนมีซีนดราม่าเยอะกว่าของ part แรกก็เลยกังวลว่าวิพี่แฟนคลับทุกคนอาจจะยังชอบอยู่หรือเปล่าแต่เหมือนพอยิ่ง on air จนถึงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่า ดีใจดีใจจนบอกไม่ถูกว่า มีคนให้การตอบรับเราดีมากมีคนชอบมีคนชมรู้สึกดีทุกครั้งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซีรีส์ on ตอนใหม่อะครับพี่แฟนคลับทุกคนแบบจะชมว่าแบบการแสดงดีมากเลยคือเรารู้สึกว่าเท่านี้ คือ complete แล้วสำหรับ อาชีพนักแสดงของเรา
ใช่
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่ทำข่าวของเรามาถึงตอนนี้ด้วยครับ
แต่ความพิเศษไม่จบแค่นี้
ใช่
มี EP พิเศษยังไงนะเอ๊ะ
EP พิเศษก็ คืออยากบอกว่าทุกคนอ่ะดูให้กำลังใจ พายุเรนพระพายสกายมาช่วงที่เขาจีบกันจนแบบจนเขาแบบ
อ่า
ได้คบกันแล้ว ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็น moment ที่เวลาที่เขาเป็นแฟนกันอ่ะเป็นยังไงบ้างด้วยครับก็จะอยู่ในตอนพิเศษครับ
อ่าก็ หลังจากรักกันแล้ว
แฟนๆต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะที่จะไปเจอเรา
โอ้ยเตรียมพร้อมยังไง
ครับก็
เตรียมใจไหมเตรียมใจไหม
บ้าง ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรก็ได้ครับผมก็ สัญญาว่า EP พิเศษเนี่ยจะได้ความสุขกลับบ้านกันทุกคนแน่นอนครับ
ใช่ครับ
แต่ก็รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมครับ
ถ้าพลาดแล้วจะยังไงบ้างคะเนี่ยมันพิเศษขนาดนี้ถ้าแฟนๆพลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อะไรนะครับ เอาจริงถ้า ใครกดบัตรไม่ทันเนี่ยครับเราก็มีขายมีเป็น IVMO ครับเป็นออนไลน์เนาะก็สามารถตอน่นี้ก็
ใช
ซื้อได้ครับวันที่18นะครับเวลาบ่าย 2ครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ VMO ครับ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นการดูพร้อมกับพวกเราในวันที่ 16 พฤศจิกายนช่วง 4 ทุ่มครับ
และนอกจากนั้นเนี่ย
นั้น
นั้น
ยังไง
เรายังมี box set กันอีก
อ่า
<laughs>
box set นี่มันพิเศษยังไง
ยังไง
ลองว่าไป
อยากจะบอกว่า
เรียกได้ว่า
เราจะได้เห็นซีนต่างๆที่เราได้เห็นในซีรีส์
ใช่
อ่า
มันมีมากกว่านั้นครับทุกคน
ใช่ เรียกว่ามันจะขยายออกไป
ใช่มันจะขยายเพิ่มเข้าไป
รวมถึงเบื้องหลังนู่นนี่นั่น
คือบางซีนที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมจบแค่นี้จริงๆอ่ะมันยาวกว่านั้นครับแต่อยู่ใน
ใช่
ใช่
box set
ใช่ แล้วก็บางคนยังรู้สึกว่า อุ้ยซีนเนี้ยอารมณ์มันแบบอยากให้มีมากกว่านี้อีก ใน box set ก็อาจจะมีมากอย่างที่ทุกคนอยากได้ครับ
ใช่เราก็จะได้ของที่สุด exclusive ด้วย
เอ
หลายๆอ้ย่างก็รอติดตามใน
ยมันไม่มีไม่ได้แล้ว
เราสามารถติดตามได้ทาง
ใช่ครับ
MeMindY
ครับผม
แต่รู้สึกว่า ความปังของเรื่องนี้มันจะทำให้เกิดอะไรนะในเดือนธันวา
เดือนธันวาเนี่ยเราจะมี fan meeting ครับทุกคน
ใช่
ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเริ่มประกาศแล้วครับวันที่ 21 นะครับเดือนนี้ก็เดี๋ยวทาง MeMindY Official ครับจะเริ่มประกาศรายละเอียดต่างๆแล้วครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ